สวัสดีครับ ชื่อนันทการ สิริตานนท์นะครับ วันนี้ผมจะมา present นะครับ ใน <coughs> โปรเจกต์ชื่อว่า Easy Product นะครับเนี่ยก็คือจะเป็นระบบคำนวณสินค้านะครับก็สรุปยอดรวมทั้งหมดนะครับ เป็นค่า VAT ตรงนี้นะครับและยอดชำระรวมทั้งหมด สมมติว่าผู้ใช้งานกรอกคำว่าไข่นมก็ได้ครับ สินค้านมหนึ่งจำนวนเป็น5ต่อชิ้นกล่องละ 10 บาทนะครับผมก็จะเพิ่มเข้ามาแบบนี้ครับเราก็สามารถลบออกได้นะครับ ก็สำหรับโปรเจกต์นี้ครับ ผมก็พัฒนามาจาก HTML แล้วก็ CSS ครับก็ JavaScript ก็ในส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนโค้ดของ HTML นะครับ ก็ในส่วนนี้จะเป็นโค้ดของ CSS นะครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นโค้ดในส่วนของ JavaScript โอเคครับสำหรับ JavaScript นะครับ เริ่มแรกเลยผมประกาศใช้ let ประกาศตัวแปรชื่อว่า product นะครับ เก็บรูปแบบของ array นะครับผม แล้วก็มีฟังก์ชันนะครับ add product คือเวลาลูกค้าเขาเอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับมันมีผู้ใช้งานกรอกเข้ามานะครับ นมแล้วก็นะครับเพิ่มสินค้านะครับ แล้วก็ใช้ if ตรวจสอบนะครับ ถ้าไม่กรอกสินค้า หรือไม่กรอกข้อมูลไม่ครบก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับก็พอกรอกเข้ามาแล้วครับ ก็ฟังก์ชันนี้ก็จะทำงานครับ render product นะครับ ก็จะมี for each นะครับวน loop สินค้า ที่ผู้ใช้กรอกเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็คำนวณค่า VAT แล้วก็ค่ายอดรวมทั้งหมดนะครับนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของฟังก์ชัน delete นะครับ delete product สามารถกดนะฮะกดลบได้ครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า clear form นะครับ สามารถถ้าลบแล้วก็กดลบก็คือจะสามารถ <coughs> เพิ่มสินค้าใหม่ได้ทันทีนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ